สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเนาะค่ะเนาะเรื่องก้องวายุงานเข้าโดนแฉทิ้งลูกเมียล่าสุดบอสบิ๊กกะแถลงข่าวเนาะค่ะเนาะ เกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่คือว่า มีคนใน ต่อต่อเนาะค่ะเนาะมาโพสต์ว่าอั่นก้องวายุอั่น บอกให้ เมียเพิ่นน่ะไปผู้สาวไปทำแท้งเนาะแต่ว่าทางแฟนเพิ่นน่ะก็บ่ได้ไปทำแท้ง เบิ่งจั่งใดยายอั่นบอสบิ๊กแล้วก็ว่าอั่น บอสบิ๊กรับทราบแล้วเห็นแล้วข่าวเรื่องก้องวายุ เดี๋ยวจะมาแถลงข่าว พูดความจริงทุกอย่างชิวๆไม่ต้องตกใจว่าซั่นแล้วก็มาแถลงข่าวแล้วล่ะพี่น้อง ซึ่ง เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นห่วงแล้วค่ะนะท่านนี้แล้วก็ว่า คนปานนี้แล้วเขาก็มีลูกมีเมียนั่นล่ะก็เบิ่งแต่บอสแน่เลาลูกสองพุ่นเรื่องเล็กเฮ็ดให้เป็นเรื่องใหญ่ คนใจร่มๆเด้อโตเกียวเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า อีกท่านนี่แล้วก็ว่า รักและสนับสนุนเหมือนเดิมสมัยนี้เขาไม่ไปจับผิดที่อดีตหรอกค่ะ เขาดูที่การปฏิบัติตัวและปัจจุบันให้กำลังใจนะคะ อีกท่านนี่แล้วก็ว่า รักในความสามารถไม่ได้จะเอามาทำลายสามี แม่แม่ส่วนมากก็มีครอบครัวแล้วรักคือเก่า รักคือรักในความกตัญญูสู้ชีวิต แฮชแท็กคนเรามีอดีตทุกคนแฮชแท็กคนเราต้องมีอนาคตที่ดีทุกคน พี่ๆน้องๆความคิดเห็นว่าจั่งใดกะ คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปใหม่นี่ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า